ฮัลโหลฮ่องกง EP พิเศษนี้พาทุกท่านมารับพลังบวกจัดเต็มเราขึ้นไปพระใหญ่ที่หมู่บ้านนอนปิง ด้วยกระเช้าแบบคริสตัลพลัสได้ไปอธิษฐานจิตต่อองค์พระบรมสารีริกธาตุและยังได้ขึ้นไปชมทิวทัศน์อันงดงาม สวดมนต์ที่หอพระไตรปิฎกอธิษฐานจิตขอพรต่อองค์เจ้าแม่ทับทิมแห่งนำชุนนั้นศักดิ์สิทธิ์มากๆและพิเศษสุดๆแบบ Exclusive Unseen ฮ่องกงเลยนั่นก็คือการมารับพลังบวกจาก 5 พญาราชามังกร คลิปนี้ EP นี้ Exclusive สุดๆ กับ HKTV องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวฮ่องกงครับ พาทุกท่านมารับพลังบวกแบบจัดเต็ม 360 องศา กับการนั่งกระเช้านอนปิง แบบคริสตัลพลัสครับ เรียกว่าใสตลอด 360 องศา มาฮ่องกงเปลี่ยนปีชงให้เป็นปีเฮงเที่ยวนี้ พาทุกท่านมารับพลังบวกกันที่พระใหญ่เทียนฐานครับ เราได้มีโอกาสเข้าไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่ในองค์พระใหญ่ ได้อธิษฐานจิตต่อองค์พระกษิติครรภโพธิสัตว์ตี่จ้างหวางภายในองค์พระใหญ่ และยังได้ขึ้นไปชมทิวทัศน์อันงดงาม สวดมนต์ที่หอพระไตรปิฎกบนชั้น 4 ของวัดโปลินด้วยนะครับ และชมความงดงามของวัดโปหลินหรือวัดดอกบัวด้วยนะครับ ด้วยความเมตตาจากพระอาจารย์จักรพัฒน์รองเจ้าอาวาสวัดโปลินและคณะกรรมการของวัดโปลินด้วยนะครับสำหรับองค์เจ้าแม่ทับทิมแห่งนำชุนนั้นศักดิ์สิทธิ์มากๆอาจารย์มาลีบอกว่ามาอธิษฐานขอพรให้เราราบรื่นรุ่งเรืองร่ำรวยแล้วก็ร่มเย็นเป็นสุขครับและพิเศษสุดๆแบบ Exclusive Unseen ฮ่องกงเลยนั่นก็คือการมารับพลังบวกจาก 5 พญาราชามังกร มังกรสวรรค์มังกรทะเลเหนือมังกรทะเลใต้มังกรทะเลตะวันออกและมังกรทะเลตะวันตกนะครับพญามังกรทั้ง 5 จะส่งพลังให้กับเราใช้ชีวิตได้อย่างรุ่งเรืองและให้เป็นปีมังกรเรืองรองเงินทองมากมีบารมีพร้อมพรั่งมั่งคั่งความสุขตลอดปี 2567 ต้องสำเร็จทุกรายครับ อีกหนึ่งพลังบวกที่ unseen ฮ่องกงเลยนั่นก็คือต้นไม้อธิษฐานที่อยู่ด้านหลังของเราครับมีตำนานเล่าขานกันมามากมายครับแต่เรื่องที่เล่ากันมากที่สุดปากต่อปากนั่นก็คือเรื่องของชายหนุ่มกับหญิงสาวที่จะต้องจากกันเพราะชายหนุ่มเข้าไปในเมืองครับจึงมาอธิษฐานจิตแล้วขว้างส้มขึ้นไปบนต้นไม้ถ้าเกิดว่าส้มแขวนอยู่แปลว่า สิ่งที่คิดไว้สำเร็จครับ หลังจากนั้นชายหนุ่มก็เข้าไปในเมืองแล้วก็ขาดการติดต่อกับหญิงสาว หญิงสาวจึงทำไมครับ อธิษฐานจิตแล้วขว้างส้มขึ้นไปใหม่ชายหนุ่มก็กลับมาแล้วก็รักกันเหมือนเดิมครับ ต้นไม้อธิษฐานวิชทรีแห่งหนำชุ้งนั่นเองครับสำหรับต้นนี้เป็นต้นจำลองนะครับ เพราะว่าต้นจริงนั้นชำรุดทรุดโทรมมากเนื่องจากมีคนมาขว้างส้มกันเยอะครับ ก็เลยอนุรักษ์ไว้ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้นใหม่ที่เปิดให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาอธิษฐานแล้วก็ขว้างส้มกันนะครับ มาอธิษฐานจิตได้ทุกเรื่องครับ และทริคดีๆก็คือให้อธิษฐานจิตเพียงแค่ข้อเดียวนะฮะเขาจะมีติ๊ก ว่าครอบครัวมีความสุขคนรักกลับมาหรืออะไรก็ตาม อาจารย์มาลีบอกว่าถ้าติ๊กทุกข้อเลยก็ได้ แต่มันจะเฉลี่ยเฉลี่ยไป ถ้าเกิดติ๊กข้อเดียวเนี่ยเราจะ concentrate จิตของเราจะมุ่งตรงต่อคำอธิษฐานนั้นอาจจะได้เร็วหน่อยนี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆจากอาจารย์มาลีที่ถ่ายทอดมาให้กับผมคฑาชินบัญชรนะครับ ไปขว้างส้มกันจ้า พรุ่งนี้เช้าวันอาทิตย์กลับมาพบกับจุดนัดมูและผมคฑาชินบัญชรนะครับ จะพาไปรับพลังบวกที่ไหนในฮ่องกง ตามมาเลยครับ